เรานะครับเบิกฟ้าเมืองตรังจาก Pixtrang Model บายครูพีทน่ารักครับ
ค่ะซึ่งก็นำเสนอนะคะมโนราค่ะรวมไปถึงจินตลีลานะคะ การเดินแบบแล้วก็การรำจีนนะคะผสมผสานกันแบบพหุวัฒนธรรมนะคะ ในการแสดงชุดนี้นั่นเองค่ะ และในช่วงเวลานี้นะคะเรียนเชิญครูพีทของเราด้านบนเวทีได้ถ่ายภาพกับนักแสดงนะคะกันหนึ่งครั้งค่ะ และหลังจากนั้นจะได้รับมอบเกียรติบัตรและก็ของที่ระลึกนะคะจากทีมผู้จัดงานหอการค้าแฟร์
ใช่ครับ
at ตรังครั้งที่ 4 ค่ะ
ใช่นะครับตอนนี้นะครับให้เก็บภาพความประทับใจนะครับด้านบนเวทีอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ เอาละครับนี่คือนะครับเยาวชนคนตรังคนเก่งของเราเพราะฉะนั้นในโอกาสนี้นะครับขอเชิญพี่เวฟของเรานะครับเพื่อมอบเกียรติบัตรนะครับ มอบเกียรติบัตรนะครับให้กับ ทีมผู้แสดงและผู้ฝึกสอนของเราด้วยเพราะฉะนั้นนะครับเราจะมอบครั้งเดียวนะครับแล้วก็ เอาละครับในโอกาสนี้นะครับให้พี่เวฟของเรานะครับมอบเกียรติบัตรให้กับครูพิษของเราครับเอาละครับตรงกลางนี่เลยครับครูพิษนะครับครูพิษรับไว้นะครับ รวมถึงนะครับม็อบพีเดียนะครับและ ผู้แสดงทุกท่านนะครับเยาวชนคนเก่งของเราทุกท่านก็จะได้รับมอบด้วยนะครับ
และนอกจากเกียรติบัตรที่น้องๆจะได้รับแล้วเนี่ยนะคะ เรายังมีค่ะหมอนนะคะ ซึ่งก็เป็นหมอนที่นอนหลับนะคะสบายนะคะหลับเต็มอิ่มแน่นอนค่ะ
หมอนนะฮะ
จากมูจิโกะนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะก็ถือได้ว่าจะเป็นอีกหนึ่งรางวัลนะคะ แทนคำขอบคุณจากทีมผู้จัดงานแน่นอนค่ะ
หมอนมาแล้วครับรอสักครู่หนึ่งเรามอบหมอนเลยครับมูจิโกะของเรา คืนนี้หลับฝันสบายอย่างแน่นอนฮะ เอาละครับตอนนี้นะฮะหมอนมาแล้วแจกเลยครับแจกเลยนะฮะเอาละครับทีมงานนะครับ ทีมงานส่งต่อได้เลยครับ